สวัสดีครับแอดมินเห็นข่าวฮุนมาเน็ตไปให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างประเทศยักษ์ใหญ่ ว่าไทยไปยึดดินแดนของกัมพูชาเกินกว่าพื้นที่อ้างสิทธิ์เป็นการฟ้องชาวโลกแน่นอนว่ามันถูกเผยแพร่ออกไปมันเข้าถึงนานาชาติได้ดีมันเป็นเกมนานาชาติที่ต้องต่อสู้กันอยู่แล้วรบไปไม่จบมันเป็นเหลี่ยมสู้ของเขมรที่ไม่ธรรมดามันชักจูงคนได้จำนวนมากเราไม่รู้ว่ามีภาพออกไปหรือไม่อย่างไรแต่คิดว่ามีอยู่แล้วโดยเฉพาะที่ทมอดาซิตี้ที่ไทยเอาตู้คอนเทนเนอร์ไปวางแนวไว้ซึ่งมันเป็นเขตของกัมพูชาจริงๆในขณะที่เขมรฟ้องชาวโลกพร้อมภาพประกอบส่วนทางไทยวางตู้คอนเทนเนอร์มีข่าวว่าเอายุทโธปกรณ์ไปติดตั้งถึงแม้ว่าไทยจะมีสิทธิ์ไปยึดพื้นที่ตรงนั้นไว้ก่อนตามข้อตกลงหยุดรบแต่ว่าต้องดูกติกาด้วยว่าติดตั้งยุทโธปกรณ์ได้หรือไม่เราชี้แจงนานาชาติอย่างไรฝ่ายความมั่นคงต้องดูแลให้ชาวบ้านทำตามใจไม่ได้มันจะส่งผลต่อภาพลักษณ์ของประเทศดูการเดินเกมของเขมรแล้วเล่นเกมเป็นผู้ถูกกระทำทำทรงต่อหน้านานาชาติก็ต้องทันเกมเขมรด้วยอย่าให้เสียเปรียบในเวทีโลกสู้แบบมีทรงสู้แบบมีคลาสจะมาคิดแบบชาวบ้านไม่ได้เราต้องติดตามต่อไปไทยจะพลิกเกมอย่างไรตอนนี้เขมรเข้าถึงนานาชาติได้ดีกว่ามีคนหนุนมากกว่าดูมีทรงมากกว่าไปแล้วแอดมินพูดด้วยความเป็นห่วงเพราะว่าอย่างไรที่ทมอดาซิตี้ไทยต้องถอยอยู่ดีอย่าให้เขมรเอาเรื่องนี้ไปหากินได้ไทยได้กระแสแต่ว่าแพ้ทางการเมืองโลกมันไม่ดีแน่ๆตอนนี้เป็นหน้าที่ของประเทศฟิลิปปินส์ที่มารับตำแหน่งประธานอาเซียนแทนประเทศมาเลเซียตามหน้าที่ต้องมาพูดคุยเจรจาจริงๆไม่มีใครอยากมายุ่งแต่ว่าอยู่เฉยไม่ได้มันจะไม่งามตามกติกาลำพังฟิลิปปินส์ในประเทศก็มีเรื่องราวมากมายอยู่แล้วคงไม่อยากเอาเรื่องไทยกับกัมพูชาไปห้อยคอไว้แบบนั้นที่สุดแล้วเรื่องไทยกับกัมพูชาอยู่ที่มหาอำนาจกดดันแต่ว่ามหาอำนาจคนนั้นไม่ใช่จีนไม่แปลกที่กัมพูชาเข้าหาสหรัฐไปเป็นคณะกรรมการ BOP หรือว่า Board of Peace ด้วยส่วนไทยยังไม่ขยับในเรื่องนี้ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ แอดมินก็วิเคราะห์ตามจริงมาตั้งแต่ต้นว่ารบไปก็ไม่จบต้องกลับมาเจรจาอยู่ดีส่วนเรื่องจะยึดพนมเปญศรีโสพลเสียมราชพระตะบองเลือกตั้งเสร็จแล้วคงไม่มีใครพูดถึงมากนักหมดประโยชน์ไปแล้วถามว่าท่าทีอาเซียนเป็นอย่างไรส่วนมากรักษาท่าทีส่วนลาวเวียดนามสิงคโปร์ที่เข้าไปช่วยกัมพูชาเรื่องการค้ามันก็คือเรื่องการค้าเราไปห้ามเขาไม่ได้ความน่าสนใจอยู่ที่ประเทศฟิลิปปินส์เรื่องเขตแดนฟิลิปปินส์เคยได้ประโยชน์จากศาลโลกในกรณีพิพาทกับจีนทางทะเลก็คงมีแนวคิดให้แก้ปัญหาด้วยศาลโลกแต่ว่าไม่สามารถกดดันอะไรใครได้ ศาลโลกตัดสินให้ฟิลิปปินส์ชนะจีนเรื่องหมู่เกาะสแปรตลีย์แต่ว่าจีนไม่ยอมรับก็ยังมีปัญหากันอยู่ ฟิลิปปินส์ต้องเร่งหาเครื่องบินรบ เอาจริงฟิลิปปินส์ก็ไม่พอใจเขมรมากนัก ที่ให้จีนมาใช้ฐานทัพเรียม เพราะจะทำให้จีนมีฐานในการวางกำลังในทะเลจีนใต้ เครื่องบินสำคัญมากที่จะจัดการกองเรือของจีน ฟิลิปปินส์ก่อนหน้านี้เป็นเมืองขึ้นของสเปน ต่อมาสเปนยกให้กับสหรัฐ รบกับสหรัฐ สหรัฐชนะ และก็สร้างฟิลิปปินส์ให้เจริญขึ้นมา เป็นประเทศชั้นนำด้านการค้า การศึกษา และนางงาม ส่วนการทหารสหรัฐดูแลทั้งหมด กองทัพฟิลิปปินส์จริงๆ แทบไม่มีอะไร ต่อมามีการต่อต้านสหรัฐเป็นเผด็จการ ไล่สหรัฐออกนอกประเทศ สหรัฐก็ออกไป แต่ว่าคว่ำบาตรทางการค้า คว่ำบาตรการช่วยเหลือต่างๆ นานา ช่วงเวลามันคาบเกี่ยวกับสงครามเวียดนาม สหรัฐเลยเปลี่ยนมาสนับสนุนไทยแทน สนับสนุนเรื่องการค้า สนับสนุนการลงทุน การทหารด้วย ฟิลิปปินส์ก็ตกต่ำลง ส่วนไทยเจริญขึ้น เป็นเสือตัวที่ 5 ของเอเชีย เป็นลูกรัก มันก็ไม่แปลกที่ฟิลิปปินส์มองไทยเป็นคู่แข่ง ฟิลิปปินส์ตกต่ำดำดิ่งมานาน จีนพยายามเข้าหาฟิลิปปินส์ทุกยุค ในยุคของประธานาธิบดีตูเตอร์เต้ของฟิลิปปินส์ จีนพยายามบีบเอาหมู่เกาะสแปรตลีย์ ประชาชนฟิลิปปินส์ไม่ยอม ก็ไปเลือกประธานาธิบดีคนใหม่ที่ไม่ฝักใฝ่จีน ก็คือบองบองมาโกสจูเนียร์ลูกของอดีตเผด็จการมาโกส แต่ว่าบองบองเข้าหาสหรัฐก็เพื่อความอยู่รอด ก็มีแต่สหรัฐเท่านั้นที่จะมาคานอำนาจกับจีนได้ ตอนนี้เขมรก็คิดแบบนี้เช่นกัน มีการปฏิวัติกองทัพฟิลิปปินส์ที่แทบไม่มีอะไรเลย มีทั้งสหรัฐและญี่ปุ่นเข้ามาช่วย ตอนแรกญี่ปุ่นจะขายเครื่องบิน F-15J ให้กับฟิลิปปินส์ แต่ว่าสหรัฐไม่อนุมัติ เพราะว่า F-15 เป็นเครื่องบินยุทธศาสตร์ และการเมืองของฟิลิปปินส์ยังไม่ได้ไว้วางใจขนาดนั้น สหรัฐก็ติดต่อเกาหลีใต้ จัดหา FA50 ให้กับฟิลิปปินส์ ความอัดอั้นที่ไม่เคยมีเครื่องบินเจ็ตสมัยใหม่ คนฟิลิปปินส์ก็อวย FA50 เป็นมหาเทพ เก่งสุดในภูมิภาค ทั้งที่ FA50 เป็นเครื่องบินโจมตีเบาเท่านั้น ไม่แปลกที่ FA50 ซ้อมรบชนะ gripen ของไทยได้ คนฟิลิปปินส์ดีใจกันหลายวัน แต่ความจริงทำให้ฟิลิปปินส์รู้ว่าเครื่องบินโจมตีเบาอย่าง FA50 มันมีข้อจำกัด เรื่องพิสัยการบิน เรื่องการบรรทุก ถ้ามีการรบจริง มันแทบบินขึ้นไปสู้เครื่องบินของจีนไม่ได้ ทั้ง J10 J35 J15 หรือว่า J20 ฟิลิปปินส์ต้องการเครื่องบินขับไล่ตัวจริงๆ สหรัฐเสนอ F-16 Viper ให้ ซึ่งฟิลิปปินส์อิดออด ฟิลิปปินส์อยากได้ F35 แต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้ พื้นฐานโครงสร้างการใช้งานของฟิลิปปินส์ไม่มี ที่สำคัญคือความไว้ใจ อีกอย่างสหรัฐมาวางกำลังในเกาะกวม ถ้ามีเรื่องพวก F-22 Raptor มาช่วยอยู่แล้ว มันอยู่ใกล้ๆฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์มีการทำเป็นมาสนใจ gripen ก็เพื่อต่อรองกับสหรัฐ เพราะว่าความจริงอย่างไรฟิลิปปินส์ต้องพึ่งพาสหรัฐตัดกันไม่ได้ แต่ว่าสหรัฐก็ยังยืนยันจะให้ F-16 Viper ฟิลิปปินส์ก็ยังสงวนท่าที จีนก็ยิ้มเพราะไม่อยากเจอกับ F-16 ล่าสุดฟิลิปปินส์วัดใจสหรัฐขอซื้อระบบขีปนาวุธพิสัยกลาง typhon เอาไว้ปราบจีน ในขณะรอการตัดสินใจเรื่องเครื่องบิน ปัจจุบันนี้สหรัฐนำ typhon มาไว้ชั่วคราวทางตอนเหนือของฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์ก็อยากได้ ตอนนี้มันพึ่งพาได้มากกว่า FA 50 typhon เป็นฐานขีปนาวุธเคลื่อนที่ พอจีนรู้เรื่องปุ๊บโวยวายทันทีเสียงดัง บอกว่ามันจะทำให้กระทบความมั่นคงในภูมิภาค เพราะมันสามารถโจมตีได้ถึงแผ่นดินจีน ส่วนสหรัฐบอกว่าเป็นการสนับสนุนตามสนธิสัญญา ทำไมจีนต้องกลัว typhon ขนาดนั้น typhon เป็นระบบขีปนาวุธเคลื่อนที่ typhon เป็นชื่อของอสูรกายยักษ์ สามารถพ่นไฟได้ เมื่อเคลื่อนตัวจะเกิดพายุขนาดใหญ่ และเป็นรากศัพท์ของพายุไต้ฝุ่น ส่วน gryphon เป็นสัตว์ในเทพนิยาย ร่างกายเป็นครึ่งนกอินทรีครึ่งสิงโต เป็นผู้พิทักษ์ และเอามาตั้งชื่อเป็นชื่อของเครื่องบิน gripen นั่นเองนะครับ typhon ความน่ากลัวที่ทำให้จีนออกลูกโฉงฉางก็คือ typhon สามารถใส่ขีปนาวุธ tomahawk ได้ มีพิสัย 1,600 กิโลเมตร มันโจมตีเรือรบของจีนได้ นอกจากนั้น typhon ยังใช้ sm 6 ระยะ 240 กิโลเมตรได้ sm 6 เป็นทั้งขีปนาวุธพื้นสู่อากาศป้องกันขีปนาวุธ และโจมตีเรือผิวน้ำได้ ก็ต้องติดตามต่อไป ฟิลิปปินส์เข้าหาสหรัฐอีกครั้ง จะกลับมายิ่งใหญ่เหมือนเดิมได้หรือไม่ และฟิลิปปินส์เลิกเป็นเผด็จการแล้วจริงๆหรือไม่